พาเพื่อนๆไปดูซากุระนะ ที่บ้านที่ rooftop เราเป็นไงบ้างแล้วก็รอบๆบ้านนะไอ้เราได้กาแฟมาแล้วนะครับนี่นะครับจะเห็นว่าซากุระที่อยู่ด้านนู้นนะ กำลังเริ่ม full bloom แล้วนะครับนี่นะครับต้นที่หมายปองว่าปีนี้จะมาดูมากินข้าวใต้ต้นนี้ให้ได้นะ
นี้มันก็จะเหลือสองกับสามให้เพื่อนๆดึงด้านไหนก่อนก็ได้
เทคนิคมันอยู่ตรงเปิดเมื่อกี้นี่เอง
ใช่
เพื่อให้มันไปเกาะก็เขาก็ดีนะมีที่จอดจักรยานให้เรียบร้อยแล้วก็ สามารถมาชมซากุระได้เลยนะ สวัสดีครับครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะแล้วก็ปลุงนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูซากุระนะว่าที่บ้านที่ rooftop เราเป็นไงบ้างแล้วก็รอบๆบ้านนะแล้วก็มาดูกิจวัตรประจำวันของพวกเรานะ Vlog Life สำหรับญี่ปุ่นในช่วงซากุระบานช่วงนี้นะครับ พร้อมกันแล้วไปเลยกันเลยนี่นะครับตื่นเช้ามาเราก็ กินกาแฟก่อนนะนี่เราก็กดกาแฟมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ซื้อมาตั้งแต่ย้ายเข้ามาบ้านก่อนย้ายเข้ามาบ้านใหม่ๆนะ เป็น De'Longhi Eletta Explorer นะครับ Explorer หรือ Explore นั่นเองนะ อ่าเดี๋ยววันนี้จะพาขึ้นไปดู ไปจิบกาแฟกันนะครับที่บน rooftop ไปดูว่าซากุระบานสวยแค่ไหนแล้ว ไอ้เราได้กาแฟมาแล้วนะครับนี่ใส่แก้ว Starbucks ไว้เลยเดี๋ยวจะพาขึ้นไปบน rooftop นะครับ ไปกันเลย โอเคไปกันครับ นี่ชั้นสามนะก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวเราต้อง เก็บกวาดเสื้อผ้าที่ไม่ใช้นะแล้วก็ไปทิ้งนะครับ เดี๋ยวพาไปดู rooftop กัน ช่วงนี้ก็ซากุระ full bloom แล้วนะครับแถวบ้าน ก็เลย อยากจะพาเพื่อนๆมาดูนะ โอ้วันนี้ลมแรงมากนะไม่ต้องเปิดประตูเลย โอเคนี่ สวยมากเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอุณหภูมิกันหน่อยนะวันนี้ไม่ได้หนาวมากนะครับ ประมาณสิบแปดองศานะเนี่ยครับจะเห็นว่าซากุระที่อยู่ด้านนู้นนะ กำลังเริ่ม full bloom แล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้บอกสิบเจ็ดองศานะ เป็นวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่หกเมษายนนะครับ อันนี้อัปเดตเพื่อนๆนิดนึงนะครับ rooftop ก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นหญ้าเทียมที่ปลูกไว้ตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้วต้นปีพอดีเลยนะ ก็นี่ก็ครบปีพอดีนะครับ ยังมีความเขียวเหมือนเดิมเลย โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะไป ปั่นจักรยานชมซากุระกันจริงละ โอเค ไป อ่า นี่สาวแซ่บเขากำลังเตรียมขนมปังนะครับ เป็นขนมปังสไตล์อิตาลีนะ บักเก็ต กับเราจะมีหยอด olive oil นะ extra virgin olive oil กับ balsamic cream นะครับ นี่ แล้วก็ต้องใส่เกลือด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราจะเอาไปกินข้างนอกด้วยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็จัดของแล้วนะครับ เตรียมออกจากบ้าน ด้วยความทุลักทุเลนะ ด้วยความที่เป็นมือใหม่ ไม่เคยเอากาแฟใส่แก้วแบบนี้ไปก็โกหก โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นรถจักรยานไปกันนะครับ เอาละครับ เราเดี๋ยวเราจะไปที่สวนกันเลย ให้สาวแซ่บเขาออกไปก่อน เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็ออกมาแล้ว ดูซากุระกันนะครับ พิกัดแรกนะครับ ก็เป็นพิกัดที่อยู่ติดกับบ้านเราเลยนะ นี่ก็ดอกนาโนฮานะเริ่มบานแล้วนะครับ ส่วนซากุระก็น่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ คิดว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะฟูบูมนะ เออ แถวบ้านเราบานช้านะ โตเกียวเขาบานไปแล้วหนึ่งอาทิตย์นะ <laughs> บ้านเราก็ยังไม่บานฟูบูมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันดีกว่า เนี่ยดอกมันยัง ยังรอบูมอีกเยอะเลยนะเนี่ย เออ ให้ดูใกล้ๆดีงาม ไป เดี๋ยวเราไป เอาอะไร เอาปะ เดี๋ยวเราจะไป Family Mart ก่อนนะครับ สาวแซ่บอยากกินข้าวปั้น สรุปเราเปลี่ยนใจมา เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เพราะว่าอร่อยกว่า Family Mart ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเหมือนกันเลย เดี๋ยวไปจอดรถก่อน เดี๋ยวเราจะไปหาที่ปิกนิกกันนะครับ ตรงนี้สวยจัง อ๋อ นี่ทันด้านหน้าใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปด้านข้างสวยกว่า เนี่ยต้นนี้สวย โอ้นี่นะครับ ฟูบูมแล้วนะ โหมีคนมายึดหัวหาดไปแล้วจ้า ต้นนั้นแหละ เออแต่ยังมีเก้าอี้ยังมีว่างอยู่ อาจจะไม่ต้องปู เออ ว่างอยู่ตัวหนึ่ง รีบไปก่อน ตรง มีโต๊ะว่างหนึ่งอันเราจะได้ไม่ต้องปูนะ โอเค ไปจองก่อน มีเก้าอี้ว่างอยู่หนึ่งตัวเดี๋ยวเรารีบไปจองก่อนนะ อากาศดีมากเลย นี่นะครับต้นที่หมายปองว่าปีนี้จะมาดูมากินข้าวใต้ต้นนี้ให้ได้นะ เพราะว่าสวยมากเลยนะฟูบูมพอดีเลย สรุปเราก็มาเลือกใต้ต้นนี้แทนนะครับเพราะว่าต้นนั้นรู้สึกจะมี เด็กเยอะนะเสียงเด็กร้องดังนะครับเรามาตรงนี้เงียบสงบไปเยอะเลยนะ ตรงนี้น่าจะสงบสุดอ่าเดี๋ยวเราปูเลยนะครับ
ไปปูได้ใช่ไหม
ได้ได้
จะโดนลูกหลงลูกเบสบอลไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะปูกันเลยนะครับ ต้องเอาด้านนี้ออกมา ของเราเป็นแบบเรียบร้อยเล็กๆเล็กน้อยๆนะไม่เหมือนเมื่อวานนะ
ว่าใหญ่ไป
เมื่อวานใหญ่โตโอเค ก็เป็นการฮานามิเล็กๆนะครับแต่อาหารไม่เล็กนะอาหารเยอะเลย นี่เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศโดยรวมนะ นี่สาวแซ่บเขานั่งอยู่ตรงนี้ ใต้ต้นสวยๆ ต้นใหญ่ทีเดียวนะครับ <laughs> พอนั่งปุ๊บก็มีทีมงานคุณภาพ เป็นทางขึ้นนะ โอเค ก็อันนี้นอนไม่ได้นะ
ใช่นั่งเฉยๆ
เป็นแนวนั่งไปนะครับ
อืม
แต่นอนก็อาจจะเอาข่าวไปข้างนอก
อารมณ์เหมือนมากินมากินข้าวนอกบ้านอ่ะ
เออแล้วแบบไม่มีไม่มีเบนซ์อะเบนซ์โดนจองหมดอะไรเงี้ยอารมณ์แบบเบนซ์โดนจองหมด
อืม
โอเค นี่นะครับสาวแซ่บเมื่อกี้จะบอกว่าไม่คิดว่าที่นี่จะสวยใช่ไหม
ใช่มันอยู่ใกล้บ้านเรามากแล้วก็
อ่า
ไม่คิดว่าคือปกติไม่เคยมากลางวันไงมาแบบช่วงวิ่งอ่ะ
เอาจริงเราไม่เคยมาฮานามิที่นี่นะ
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ได้ได้บรรยากาศแบบอาจจะฟ้าฟ้าใสอยู่นะเออมีฟ้าสี
เนี่ยเขาขว้างเบสบอลกันอยู่เราก็เสียวมากเลยลูกเบสบอลจะมาตกหัวเราไว้
นี่นะมีลำโพงประกาศด้วยนะ เราก็นั่งอยู่คนเดียวทั้งสวนนะ
ไม่หรอกเขาก็ไปนั่งตรงโซนเด็กด้วยไง
เออไม่หรอกเขาไปนั่งเบนซ์กันนะส่วนใหญ่
อืม
นะครับ เบนซ์ก็มีคนมาจับจองแล้วเมื่อกี้จริงๆตอนแรกมาก็ว่างนะแต่เราไม่ได้กะนั่งเบนซ์อยู่แล้วนะครับ โอเค อ้าวกินกันเลย วันนี้เราก็มีขนมเยอะมากเลยนะเหมือนอยู่ได้ทั้งวันเลยนะ
อยู่ได้ทั้งวัน
เออเอา
อันนี้ก็เมื่อที่เมื่อเช้าใช่ไหมทำมาแต่ต้องปิดฝาแหละ
อืม
เพราะว่ามันฝุ่น
อืมอ่ะจัดเลย
เหี่ยวแล้วไหมฝั่งนี้
อ่าไม่เป็นไรเรากินขนมปังที่ทำมาเมื่อเช้านะครับ
โอ้ย อืม
เอาวางวางไว้
เสียวความอ่ะ
ก็เป็นน้ำมันเยอะๆอย่างเงี้ยนะ <laughs> เน้นน้ำมันนะ
ไม่หรอกถ้ามันเป็นจานแบบ
อืม
เป็นเพลทกว้างๆอ่ะ
อ๋อเราต้องเอาน้ำมันออกโดยการเอียงอย่างเงี้ย อืมอร่อย ใช้ได้ครับ
กินสไตล์อิตาลี แต่เครื่องจิ้มแนวบ้านเราเลยอ่ะ
จก
เออ
จกน้ำแจ่มน้ำจิน้ำแจ่ว
เออ ถ้ากินพี่อบเหมือนกินข้าวเหนียวเลยนะ เออนึกถึงข้าวเหนียว
อืม
เสียดาย ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทำมา
อืม
อ่ะข้าวปั้นดีกว่าของเรา
อ้าว สาวแซ่บเล่นข้าวปั้นเซเว่นแล้วนะ
ข้าวปั้นเมนไทโกะนะคะ ข้าวปั้นสามเหลี่ยม มันมาแบบนี้เนาะ เพื่อนๆ หลายๆคนคงรู้วิธีเปิด แต่ว่าบางท่านยังไม่รู้นะคะ ถ้าเรามาเราก็ดูเลขก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม เราก็ดึงหนึ่งก่อนอย่างแรกนะ เนี่ยดึงหนึ่ง เพื่อ ให้ เขาขาดใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็จะเหลือสองกับสาม
อืม
ให้เพื่อนๆดึงด้านไหนก่อนก็ได้ สองก่อนก็ได้ หรือสามก่อนก็ได้ เห็นไหม พอดึงมาปุ๊บสาหร่ายมันจะไม่ขาด
ดึงให้ขาดเลยใช่ไหม
ใช่ ดึงด้านหนึ่งให้ขาดก่อน อ่ะเสร็จปุ๊บเราก็ยัดอันนี้เข้าไปในร่องเดิม
อืม
เพื่อที่จะเราไม่เปื้อนมือใช่ไหม
อ๋อเออ
แล้วเราค่อยๆดึงสามออก เห็นปะ สาหร่ายมันก็ไม่ขาด แล้วเราก็กินได้เออ
ไม่เคยยัดกับร่องเดิมเลยนะสมัยก่อน มือก็ไปเปื้อน
มือก็ไปเปื้อนใช่ แล้วเราก็รับประทานได้เลยค่ะ
จบ
จบสวยงาม อืม คำแรกก็เห็นไส้แล้ว
อืม
จำได้ ตอนไปจีนกับพี่โอ๊บอะ
ไม่ตรงปก
ไปซื้อที่ลอสันจีนในสนามบิน กัดไปคำแรกยังไม่เจอไส้เลยอะ
อืม
อย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นนะ กัดปุ๊บก็จะเจอไส้เลย อันนี้ก็คือเป็นเมนไทโกะนะคะ
อืม โอเค เดี๋ยวให้พวกเรากินกันนะครับ ชิ้นที่สองก็เป็นไส้กรอกนะครับอันนี้เรียกว่า pork big pork flank ของเซเว่นนะ
อืม
ก็โอเคนะมีความแป้งนิดๆแต่ว่าพอถูถ่ายได้แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากลองกินอร่อยๆก็ให้แนะนำอาราบิกิซอสเซจินะ
อืม
เขาจะใช้คำว่า Giant Arabiki Sausage ก็อยู่ในตู้นะครับบอกเขาได้ถ้าไม่มีนะก็ต้อง ต้องไปหาสาขาอื่นนะครับ บางทีเขาจะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ทอดให้เรานะ
นี่พูดถึงอะไรเซเว่นน่ะเหรอ
อืม เริ่มหนาวแล้ว อันนี้สาวแซ่บก็กำลังเก็บ footage ให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับ ช็อตสวยๆนะ นี่เป็นบรรยากาศสนามที่เขาเริ่ม เก็บอุปกรณ์เลิกซ้อมแล้วนะ แต่ว่าฟ้ายังสว่างใสอยู่ ฟ้าเป็นสีฟ้านะ
เหนื่อย
ลุกแป๊บเดียวเหนื่อยแล้ว
อืม เหนื่อย หนาวอ่ะ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะหนาวใช่ป่ะ แต่แบบลมไง
อืม
วันนี้กี่องศา
วันนี้มันไม่ค่อยมีแดดด้วยแหละประเด็น อืม
สิบเจ็ดองศาที่หนาว
เออ จะบอกว่า เจดีย์ข้างหลังเนี่ย
อืม
ทำให้นึกนึกถึงสถาปัตยกรรมของเกาดีนะนี่
ที่ไหนสเปนเหรอ
ใช่ เขามีความแบบ สเปนเออ อ่า
มาแล้ว อ้าว อันนี้มันบอกว่า อ๋อ อันนี้เราได้รับส่วนลดด้วยนะ
อืม
สามสิบ เยนนะคะ อันนี้ก็คือเอบิมายอง อันนี้เป็นแบบมากิเนาะ
ใช่
วิธีการแกะเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกับข้าวปั้นสามเหลี่ยม
อ่าฮะ
เราก็มาดูก่อนใช่ไหม อันนี้คือหนึ่ง อ่ะ มีหมายเลขมาให้เราแล้วนะ โอเค แล้วก็มีสอง แล้วก็มีสาม อ่ะ มีแค่สอง มีแค่หนึ่งกับสอง อ่ะ โอเค เราเริ่มเลย อย่างแรกเราดึงหนึ่งก่อน เนี่ยนะ เราดึง
อันนี้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่เลยนะสำหรับที่เพิ่งเคยมาเที่ยวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยหรือว่า
ใช่ เราดึงหนึ่งก่อนนะคะ
ยังไม่เคยลองแกะดูนะ
เหตุผลที่เขาห่อมาแบบเนี้ย ก็คือมันจะทำให้ตัวสาหร่ายอะค่ะ เขาไม่เออ
ไม่ติดกับ ข้าวเพราะว่าถ้าติดกับข้าวมันจะเสียเร็ว
ไม่แล้ว แล้วสาหร่ายมันจะกรอบ
เออ
อ่ะ ก่อนที่เราจะไปดึงสองใช่ไหม เราเปิดอันนี้ก่อน นี่เปิดพลาส้ติกอันนี้ก่อน
โอ ตรงนี้ไม่รู้เลยเนี่ย
ใช่ เปิด เปิดเสร็จใช่ไหมทุกคน เราดึงสองออกมา
อืม
อ่ะ แล้วเราก็ค่อยๆกิ้งข้าวเนี่ย ให้มาที่สาหร่ายอันนี้
อ่าฮะ
อ่ะ พอกิ้งมาแล้ว ไอ้ตรงที่เปิดมันจะเลอะใช่ไหม เราก็พับก่อน
อืม
อ่า ม้วนแล้วครับ เป็นมากิเรียบร้อย
เออ
นี่
เทคนิคมันอยู่ตรงเปิดเมื่อกี้นี่เอง
ใช่
เพื่อให้มันไปเกาะ
และเนี่ยสาหร่ายที่ ที่เราแกะมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มันก็มีความกรอบนะ
แล้วก็ไม่แตก
แล้วก็ไม่แตก แล้วก็สามารถรับประทานได้เลย อันนี้ก็คือตรงปกเห็นปะ
โอ้ ตรงปก
กุ้งทะลัก เขาไม่ได้ใส่กุ้งแค่หัวแล้วก็ท้าย แล้วตรงกลางไม่มีนะ
อ่า
อันนี้คือแบบใส่ทั้งแท่ง อ่ากินละเด้อ
อ่าอ่าชิมนี่เด็กๆวิ่งกันสนุกสนานเลยนะ
อือ
เด็กๆชอบว่าวันนี้อากาศดี เอาจริงเริ่มอุ่นขึ้นกว่าที่เราไปเมื่อวานนะ
อืม
เมื่อวานยังหนาวกว่านี้นะ
อร่อย
ไม่เคยเปลี่ยนนะรสชาติอร่อยไม่เคยเปลี่ยน อืม โอเค ให้เห็นดูหน้าพวกเราหน่อย ต้องฝั่งนี้สิเนาะ <coughs> บรรยากาศ
ซ้อนสองอันเนี้ย
อืม บรรยากาศกะเหรี่ยงมานั่งอยู่ในสวนอยู่
ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะ
มี มีอยู่ปูปูเสืออยู่ปูเสือเดียวนะทั้งสวน <laughs> เที่ยงครึ่งแล้วใช่ไหม
อืม
อุณหภูมิประมาณสิบสิบห้าสิบหก
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมอ๋อ
อืม
เฮ้ก็เป็นวันสบายๆนะครับ
You've tamed the voices in your head. You've put your courage to the test, laid all your doubts to rest. Your mind is clearer than before. Your heart is full and wanting more. Your future's at the door. Give it all you got. No hesitating. You've been waiting all your life. This is your moment. This is your moment in time. This is your moment. This is your moment to shine, to shine, to shine. So shine on. And every time you hit the wall, remember you can have it all, even the mighty fall. It's closer than it's ever been, and now it's more than just a win. It's where your life begins, yeah. There's no holding back, no overthinking. You've been reaching all your life. This is your moment. This is your moment in time. This is your moment. This is your moment to shine, to shine, to shine. This is your moment. You got to give it all that you got. Don't hesitate and don't ever stop. You spent a lifetime waiting for this day. This is your now's not the time for you To hold back, don't overthink, it's time to react. The moment has come, don't let it slip away, away, away. It's closer than it's ever been, and now it's more than just a win.
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ อันนี้เราเสร็จแล้วนะครับ เราก็เก็บ เสื่อเรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะกลับไปแล้วนะครับ ก็เขาก็ดีนะ มีที่จอดจักรยานให้เรียบร้อยแล้วก็ สามารถมาชมซากุระได้เลยนะ เนี่ย ไม่ใช่อ่ะ ใบมันเล็ก เออใช่เนอะ เออว่ะ ใช่มันเหมือนที่บ้านเลย ใช่หรือเปล่าทำไมปลายมันมี เออทำไมปลายมันมีอะไรด้วยนะ เป็นโมมิจิแปะ
ลมแรงมาก
ตอนนี้เริ่มปลิวแล้วนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็มี เดี๋ยวพาไปดูต้นนี้หน่อย ต้นนี้สวยดี ต้นนี้นะครับ สมบูรณ์ดีนะ เหมาะสำหรับมาปิกนิกกินข้าวได้นะครับ นี่นะครับ ตามพื้นมันก็จะเริ่มแบบ เป็นกีบแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ต้นนี้สวยมากเลย ส่วนอันนี้เป็นชิดาเละเป็นสายพันธุ์ย้อยนะครับ สายพันธุ์ย้อยก็ บาน บานไปเยอะแล้วเหมือนกัน ให้ไปดูใกล้ๆดีกว่าชิดาเละเป็นไง เริ่มออกใบแล้วเนี่ย ส่วนอันนี้ฟูบูมแล้วนะครับเนี่ย สวยงามมากเลย มีหน้ามานั่ง ปิกนิกมากเลยนะครับ ใหญ่มากเลย โอเค เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า โอเคครับ เรากลับบ้านกันดีกว่า ฝนเริ่มตั้งเค้าแล้วนะ เราก็เพ่นก่อน
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ